ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าใบเล็กๆอยู่นะคะ วันนี้หยิบมารีวิว 1 รุ่นจาก Chanel ค่ะ ที่บอกเลยว่าใบนี้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ชิ้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยในช็อปหาได้ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะคะ รุ่นที่ตาหยิบมาวันนี้นะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Chanel O Case นะคะ ไซส์จะขนาดประมาณ 6 นิ้ว เดี๋ยวไซส์เต็มๆเนี่ยตามแปะไว้ให้ที่มุมคลิปก่อนเลยเนาะ ก็จะได้ลองไปเทียบกันดูก่อนนะคะ ว่าขนาดประมาณนี้นะคะ จะใส่อะไรกันบ้างเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีของไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าใส่มือถือได้ไหม ต้องบอกว่าไม่ได้นะคะ ถ้าเทียบจากไซส์เนี่ย คือน้องจะใบเล็กเกินไป แต่จะไม่แน่ใจนะว่าพวกโทรศัพท์แบบพับนะคะ มันจะสามารถใส่ได้หรือเปล่า ถ้าให้ชัวร์ก็เทียบจากไซส์ที่ตันให้เลยนะคะ เพราะว่าตันไม่ได้ใช้มือถือรุ่นนั้นนะ ก็ไม่มีตัวอย่างที่จะแบบเอามาเทียบให้ดูเลยนะคะสำหรับน้องใบนี้นะคะ อันนี้น้องจะเป็นหนังคาเวียร์นะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวหนังเนี่ยมันจะมีเม็ดๆแบบนี้นะคะ มันก็จะเรียกว่าเป็นคาเวียร์นั่นเอง ส่วนอะไหล่ด้านหน้าตรงนี้ยังมีสติกเกอร์ติดอะไหล่อยู่นะคะ ก็อาจจะดูแบบ เงาเงา ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็เห็นเนาะว่าเป็นอะไหล่สีทองนะคะ ก็อันนี้ยังทองสวยอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนจะมีเป็นซิปนะ ปิดท้ายตรงซิปด้วยโลโก้CC แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่จับซิป อันนี้จะเป็นชิ้นหนังนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ต่างกันตรงที่ไม่มีตัวโลโก้นะคะ ขนาดเนี่ยจะบางๆนะคะ แต่ตอนนี้คือแอบใส่แบงค์ไว้แล้วข้างในนะคะ นี่ใส่ได้เยอะเลยนะคะ ก็ แต่ว่าจะเป็นแบบพับหนึ่งทบนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวลองเทียบให้ดูกับแบงค์พันที่แบบว่าเราเป็นยาวๆนะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้พับหนึ่งทบเนาะแล้วก็ค่อยใส่ ทีนี้ถามว่าพวกการ์ดเนี่ยใส่ได้ไหมแน่นอนว่าใส่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าใส่แบงค์พันได้นะคะ น้องก็เป็นใบเล็กๆนะคะ น้ำหนักเบาเนาะแต่ว่าปกติเวลาไปช็อปทีไรนะคะ พวกชิ้นเล็กๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีให้ซื้อทุกทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครอยากได้ในตลาดมือสองก็จะมีเรื่อยๆนะคะ ส่วนน้องใบนี้นะด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีตัว brand stamp นะคะอยู่ตรงนี้ด้วยความที่อะไรเขาเป็นสีทองเนี่ย brand stamp เขาก็เลยเป็นสีทองไปด้วยเนาะแล้วก็สำหรับรุ่นนี้ยังมี holo อยู่นะคะ มันก็จะมีชิ้นหนังอยู่ฝั่งนี้นี่ ก็สามารถพลิกดูข้างหลังเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ holo ติดอยู่นะคะแบบนี้ ซึ่งน้องใบเนี้ยเป็น holo 31 นะคะ แล้วก็เขามีใบเสร็จก๊อปปี้มาด้วยเนาะซึ่งเขาออกช็อปมาตอนปลายปีเลยเดือนธันวานะคะ 30 ธันวาปี 2021 นะ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะสำหรับน้อง O Case ใบนี้นะคะ ใครอยากได้เนี่ยน้องใบนี้นะคะ ค่าตัวไม่ถึง 20,000 นะคะ มาแบบอุปกรณ์ full set พร้อมใบเสร็จเลย แต่ว่าน้องจะไม่มีการ์ดมานะ คุณแม่เก่าอาจจะแบบทำหายไปนะคะ ก็ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะคะ สามารถอยากจะมาจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ โดยวิธีแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ Line @whitebrandname นะคะ หรืออาจจะอยากได้เป็นรุ่นอื่นๆ ตอนนี้กระเป๋าสตางค์มีเพียบเลยทั้งใบสั้นและใบยาวนะคะ ก็สามารถไปสอบถามกับแอดมินได้หรือว่าจะติดตามสินค้าใหม่ๆได้ทาง Instagram ของร้านนะคะ แล้วก็ทางเข้า VIP Group ของเราเนี่ยจะถูกปักอยู่ที่ Top Comment นะคะ ก็ไปจอยกลุ่มกันได้ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ให้ตอบว่า YouTube นะคะ และถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าที่ใช้งานจนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้งานเลยอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเงินสดก็สามารถมาขายที่ร้าน White Brandname ได้เลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ